สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ทิพย์จะมาบอกสูตรเด็ดในการลดน้ำหนักด้วยน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น ว่ากินยังไงให้ได้ผล 4 โล 7 วัน เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกินกันเลย จากประสบการณ์ที่ทิพย์กินมานะคะ คือว่าคุมหิวได้ดีมากทำให้เราไม่ค่อยอยากอาหารนะคะ แล้วก็คือพูดง่ายๆก็คือว่าทำให้เราไม่ค่อยหิวข้าวนั่นเองนะคะ ตื่นเช้ามานะคะ กินน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นไปเลยนะคะ 2 ช้อนโต๊ะ ก่อนอาหารนะคะ ก่อนอาหารเช้าค่ะ แล้วดื่มน้ำตามไปด้วย 1 แก้วนะคะ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ นอกจากจะคุมในเรื่องของไม่ให้หิวแล้วนะคะ ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยชะลอความแก่ก่อนวัย ลดเลือนริ้วรอยนะคะ สารพัดประโยชน์มากเลยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมลองไปหาซื้อทานกันดูนะคะ